หลวงปู่ดู่แห่งวัดสแกแนะนำ บารมีพ่อแม่เหนือกว่าพระเครื่องทุกประเภท เครื่องรางทุกชนิด ถึงขนาดคนทำของใส่ยังไม่สามารถทำร้ายได้ ในเรื่องเล่าจากหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยวัดสแก อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้น ได้บอกเล่าถึงเครื่องรางที่มีคุณวิเศษสูงสุด ที่หลายๆคนควรมีไว้ในครอบครอง โดยเรื่องเล่านั้นระบุว่า ตะกรุดบิดามารดา คุณวิเศษที่เหนือเครื่องรางทั้งปวง เรื่องเล่าจากหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยได้บอกกล่าวไว้ว่า พวกไอ้เสือทั้งหลายเหล่านี้มักจะมีความสามารถทางคงกระพันชาตรี แล้วเกิดฮึกเหิมขาดศีลธรรม ทำให้เขาต้องประพฤติตัวออกนอกลู่นอกทางไปในที่สุด แต่บางคนไม่มีพระไม่มีคาถาอาคม ก็ยังสามารถรอดจากพยันตรายได้ เรื่องมีอยู่ว่า มีคนเหนือไปทำงานแถบปราจีนบุรี ซึ่งมีพวกเขมรมาก และเกิดไปขัดใจกับพวกนั้น พวกเขมรนั้นเก่งทางทำของ ทำคุณไสยศาสตร์ เขาก็ปล่อยมาให้เจ้าคนนี้ แต่ก็น่าแปลกใจที่ไม่สามารถทำอะไรได้ จนในที่สุดคนทำของเกิดความสงสัยจึงไปถาม เขาตอบว่าไม่มีเครื่องรางของขลังอะไรเลย คาถาอาคมก็ไม่มี แต่ก่อนจะนอนทุกคืนต้องกราบหมอน ไหว้พ่อไหว้แม่ เป็นเช่นนี้ไม่ได้ขาด คนทำของจึงบอกว่า คืนนี้แกอย่าไหว้พ่อไหว้แม่นะ ข้าจะปล่อยของแล้วจะแก้ให้ เขาก็ทำตาม ตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้ว คืนนั้นก็ปล่อยของเข้าตัวได้ แล้วเขาก็แก้ให้ นี่ขนาดไหว้พ่อไหว้แม่นะ ทำให้จริงยังสามารถป้องกันตัวได้ หลวงปู่สอนให้พวกเรามีความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ และผู้มีพระคุณทั้งหลาย ทั้งนี้พระคณาจารย์อาจารย์บางท่าน ท่านมีเคล็ดแนะนำ ให้เราหาแผ่นเงินแผ่นทองที่ใช้ทำตะกรุด บางท่านทุนน้อยก็ใช้ทองแดงก็ได้ นำมาให้พ่อแม่เขียนคำอวยพร สิ่งที่เป็นมงคลใส่แผ่นตะกรุด เช่น ขอให้ลูกพบแต่ความสุขความเจริญ แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง เสร็จแล้วเอาเส้นผมของพ่อแม่ใส่ และให้พ่อแม่อธิษฐานจิต เชื่อกันว่านี่เป็นจิตที่บริสุทธิ์ของบุพการีผู้ให้กำเนิด พระอรหันต์ของลูก เทพยดาจะรับรู้มาช่วยคุ้มครองรักษา ไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากเห็นลูกชิบหายวายวอดตายโหง และถ้าจะให้ครบถ้วนก็นำไปให้พระเกจิที่เรานับถือที่อธิษฐานจิตจึงครบถ้วน พระพุทธคุณ ครูอาจารย์ คุณบิดามารดา เทพยดา ขณะเดียวกัน เรื่องเล่าเกี่ยวกับหลวงปู่ม่น วัดเนินตามาก ยอดเกจิเมืองชลบุรี วัตถุมงคลของท่านมีประสบการณ์เหลือขนานับ เกจิแถบภาคตะวันออกหลายท่านก็ยกย่อง แต่ท่านเคยกล่าวว่า แกอยากได้วัตถุมงคลที่เหนือกว่าของฉันไหม ของท่านขลังขนาดไหน ใครๆก็รู้ ที่เหนือกว่าท่านอีก แกกลับไปบ้านนะ แล้วหาแผ่นโลหะจะเป็นอะไรก็ได้ แล้วเอาเส้นผมของแม่วางลงบนแผ่นโลหะนั้น แล้วม้วนเข้าด้วยกันเป็นตะกรุด แล้วแกก็เอาไปให้แม่อธิษฐานให้ ตอนแม่อธิษฐานให้พรแก แกลองฟังดูซิว่า เขาจะว่าให้แกตาย แกเสื่อมไหม ถ้าทุกคำพูดมีแต่เรื่องดีไม่มีแช่งละก็ ตะกรุดนั้นไม่มีเสื่อมหรอก ดียิ่งกว่าใครๆทำให้ ตะกรุดของฉันก็ไม่สู้ตะกรุดของแม่แกหรอก เพราะฉันรักแกไม่เท่าแม่แก คนดีของหลวงปู่ ธรรมะที่หลวงปู่นำมาอบรมศิษย์ทั้งหลาย เป็นธรรมที่สงบเย็นและไม่เบียดเบียนใครด้วยกรรมทั้งสามคือ ความคิด การกระทำ และคำพูด ครั้งหนึ่งท่านเคยอบรมศิษย์เกี่ยวกับวิธีสังเกตคนดีสั้นๆ ประโยคหนึ่งคือ คนดีเขาไม่ตีใคร วัตถุมงคล วัตถุมงคลของท่าน ท่านสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ดังคำที่ท่านกล่าวว่า ติดวัตถุมงคลก็ยังดีกว่าติดวัตถุอัปมงคล และเพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการปฏิบัติภาวนา ซึ่งแม้จะมีมากมาย แต่ทว่าทั้งหมดก็ล้วนอยู่ในกรอบวงของพระรัตนตรัย ทั้งแบบพิมพ์ที่สื่อถึงเรื่องราวในพุทธสมัยในกาลต่างๆ ท่านล้วนสร้างความดีประณีตละเอียด ทำให้เราสัมผัสถึงความเมตตา และให้ผู้ศรัทธาได้เกิดความชัดเจนในสิ่งที่หลวงปู่ท่านเน้นหนัก คือเพื่อให้เราได้ใช้ในการค้นหาพระเก่า หรือที่ท่านเรียกว่า พระแท้ คือพระพุทธัง พระธัมมัง พระสังฆัง สำหรับเป็นที่พึ่งอันสมบูรณ์ ทั้งในปัจจุบันและภายหน้า แสงสว่างเป็นกิเลส คนเล่าให้หลวงปู่ฟังว่า มีผู้กล่าวว่าการทำสมาธิแล้วบังเกิดความสว่างหรือเห็นแสงสว่างนั้นไม่ดี เพราะเป็นกิเลส มืดมืดถึงจะดี หลวงปู่ท่านกล่าวว่า ที่ว่าเป็นกิเลสก็ถูก แต่เบื้องแรกต้องอาศัยกิเลสไปละกิเลส อาศัยกิเลสส่วนละเอียดไปละกิเลสส่วนหยาบ แต่ไม่ได้ให้ติดในแสงสว่าง หรือหลงแสงสว่าง แต่ให้ใช้แสงสว่างให้ถูกให้เป็นประโยชน์ เหมือนอย่างกับเราเดินผ่านไปในที่มืดต้องใช้แสงไฟ หรือจะข้ามแม่น้ำมหาสมุทรก็ต้องอาศัยเรืออาศัยแพ แต่เมื่อถึงฝั่งแล้วก็ไม่ได้แบกเรือแบกแพขึ้นฝั่งไป แสงสว่างอันเป็นผลจากการเจริญสมาธิก็เช่นกัน ผู้มีสติปัญญาสามารถใช้เพื่อให้เกิดปัญญาอันเป็นแสงสว่างภายในที่ไม่มีแสงใดเสมอเหมือน ดังคำที่ว่า นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี อานิสงส์แห่งการภาวนา หลวงปู่ท่านเคยพูดเสมอว่า อุปัชฌาย์ข้าหลวงปู่กลั่นสอนว่า ภาวนาให้เห็นแสงสว่างเท่าปลายหัวไม้ขีดชั่วประเดี๋ยวเดียว เท่าช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น ยังมีอานิสงส์มากกว่าตักบาตรจนขันลงหินทะลุ ท่านจะพูดคอยให้กำลังใจอยู่บ่อยๆว่า หมั่นทำเข้าไว้ หมั่นทำเข้าไว้ ต่อไปจะได้เป็นที่พึ่งภายหน้า